พี่วาสนา นะครับขอสอบถามท่านประธานค่ะเป็นก้อนเนื้อที่มดลูกทานแล้วยุบไหมคะ แต่ไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะโอเคก็จะเป็นเคสเดียวกับ คล้ายๆของพี่ดวงเนาะนะครับเคสนี้นะครับ โอเคก้อนเนื้อนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นก้อนเนื้อเป็นก้อนนิ่วเป็น ซีสหรืออะไรก็ตามนะครับที่มันเป็นก้อนเกิดขึ้นมานะต้องแจ้งพวกเราว่า คุณสมบัติของถั่งเช่าที่ หลายๆเคสที่เราเห็น นะครับที่กล้าการันตีได้เลยคือมันจะยับยั้งครับ ไม่ให้เซลล์นั้นๆเนี่ย ขยายตัวขึ้นหรือโตขึ้นมาว่าง่ายๆสมมติมันอยู่2เซนมันก็จะอยู่2เซนมันจะกดไว้อยู่แค่นั้น อยู่3เซนมันก็จะกด3เซนอยู่5เซนกด5เซนนะนี่คือข้อดีที่สามารถ นะครับการันตีให้ได้นะครับคือมันไม่โตขึ้นไม่ขยายตัวขึ้นนั่นแหละครับนี่คือข้อดีส่วนจะยุบไม่ยุบฝ่อไม่ฝ่อ ว่ากันอีกเรื่องนึงนะครับอยู่ที่ร่างกายของคนที่เป็นด้วยว่าคนที่เป็นเนี่ยนะครับนะร่างกายคุณแข็งแรงมากแค่ไหนนะ การพักผ่อนนะครับการดูแลตัวเองอาหารการกินต่างๆพวกนี้มีผลหมด นะครับนะซึ่ง นะครับก็ ช่วยได้นะครับในระดับหนึ่งแล้วยิ่งถ้าไม่ใช่เนื้อร้ายก็ถือว่าโอเคเราไม่ต้องไปผ่าอย่างน้อยมันไม่ใหญ่คือข้อดีของการที่มันไม่โตขึ้นมันไม่ใหญ่ขึ้นมันก็ไม่ไปเบียดตรงอื่นถูกไหมครับไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นของพวกก้อนเนื้อเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อร้ายก็จริงแต่พอเวลามันขยายตัวขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันไปเบียดตัวอื่นที่อยู่ในด้านในของเราในร่างกายของเรานะไปเบียดตรงนั้นไปเบียดตรงนี้ตรงอื่นก็จะมีปัญหาตามนะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดมันไม่โตขึ้นแน่นอนครับนะมันไม่ใช่เนื้อร้ายก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับก็ลองดูนะครับว่าณวันนี้มันขนาดเท่าไหร่ นะกินถั่งเช่าไปแล้วรอบหน้าไปตรวจเมื่อไหร่ นะครับแล้วท่านลองซิว่าขนาดมันโตขึ้นหรือเปล่านะมันใหญ่ขึ้นไหมนะแต่หลายๆคนที่ผมดูบางคนก็ฝ่อนะครับนะอย่างพี่ กัญญารัตน์นะครับนะอันนั้นก็เนื้องอกในสมองฉายตอนแรกนะเห็นเป็นก้อนเลยนะกินไป อัดไปเยอะเหมือนกัน ตอนนี้คือฝ่อแล้วนะ ไม่ต้องผ่าตัดด้วยนะครับนะของพี่กัญญารัตน์นะครับก็เอามาแชร์ให้ นะครับโอเคนะครับคุณนายเปรมสวัสดีนะครับพี่ทรงศรีสวัสดีนะครับ ขอฟังซ้ำเรื่องไทรอยด์หน่อยค่ะ โอเคนะ ฟังซ้ำเรื่องไทรอยด์ที่พูดที่ฟาร์มเนาะ เรื่องไทรอยด์นะครับ ให้เราเข้าใจว่าไทรอยด์คืออะไรนะไทรอยด์เป็นต่อมไร้ท่อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกาย หน้าที่ของฮอร์โมนไทรอยด์คืออะไรนะครับไทรอยด์มีหน้าที่ในการเผาผลาญพลังงานครับ นะเผาผลาญ นะพลังงานให้กับเรานะทีนี้ปัญหาของไทรอยด์มันมี2ปัญหา แต่หมอเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้บอกเราละเอียดมากนะครับนะหมอแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย นะไทรอยด์จะมีปัญหาอยู่2อย่างครับ1ร่างกายผลิตฮอร์โมนไทรอยด์เยอะเกินไป นะครับนะเยอะเกินความจำเป็นนะกับ2ร่างกายผลิตฮอร์โมนไทรอยด์น้อยเกินไปมันมีอยู่แค่2เคสแค่นี้แหละนะคนที่ป่วยเป็นไทรอยด์ นะครับ ทีนี้ถ้ากรณี ร่างกายผลิตฮอร์โมนไทรอยด์เยอะ แพทย์แผนปัจจุบันนะครับคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็จะจ่ายยาลดฮอร์โมนไทรอยด์ไว้ง่าย ร่างกายผลิตเยอะก็กินยาลดซะนะอันนั้นคือ ของ หมอแพทย์แผนปัจจุบันนะครับหรือถ้าอีกเคสหนึ่งถ้าฮอร์โมนไทรอยด์ถูกผลิตน้อยกว่าที่ ร่างกายต้องการนะครับแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็จะให้ยาที่กินแล้วสามารถเพิ่มฮอร์โมนไทรอยด์มากขึ้น นะครับมันก็มีแค่นี้2อย่างนะครับไม่ลดก็เพิ่มนะอยู่ที่ว่าท่านเป็นแบบไหนนะจากนั้น นะครับนะ เทียบกับมาพูดถึงถั่งเช่าตัวถั่งเช่าเองนะครับนะถ้ากรณีที่มันไปเจอว่าคนนี้ฮอร์โมนไทรอยด์สูง มันก็ไปช่วยลดครับก็คือไปช่วยยาโรงพยาบาลทำงานเอามันสูงให้พวกเราช่วยกันลดหน่อย ไปเจอบางคนที่ฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำน้อยเฮ้ยพวกเราช่วยกันเพิ่มนะก็ประมาณนั้นแต่ถามว่ามันเข้าไปทำแล้วเนี่ยทำให้กลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติไหมก็ตอบได้เลยเขาไม่แน่นอนนะแต่ว่าดีกว่าเดิมไหมดีกว่าเดิมครับ นะต้องบอกพวกเราอย่างนี้นะครับว่าดีกว่าเดิมแต่จะดีขึ้น นะกี่เปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ร่างกายพวกเราด้วยนะเพราะแต่ละนะผมจะพูดเสมอว่าร่างกายพวกเราแต่ละคนแข็งแรงไม่เท่ากันหรอก นะครับนะร่างกายพวกเราแข็งแรงไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นการได้ผลในการทานก็ต่างกันเหมือนกันนะครับนะ โอเคนะครับอันนี้คร่าวๆนะครับสำหรับเรื่องไทรอยด์นะครับ คนไทยที่อยู่ที่ต่างประเทศสมัครสั่งซื้อส่งให้ญาติพี่น้องในไทยโอ้อันนี้สบายเลยครับพี่น้องไม่มีปัญหาครับ นะถ้าส่งในไทยจบเลยครับไม่มีอะไรนะโอเคคนอยู่ต่างประเทศใครจะสมัครสมัครได้หมดเลยครับเพราะว่าอยู่ที่ไหนก็สมัครได้เนาะคุณมีเอกสารมีอะไรก็สมัครได้เลยเพราะว่าทุกวันนี้ของเราไปเป็นระบบออนไลน์กันหมดแล้วนะพอสมัครแล้วคุณจะสั่งซื้อส่งให้ใครในประเทศ ได้หมดเลยครับนะเพราะในประเทศบริษัทส่งฟรีอยู่แล้ว นะครับโอเคของพี่นงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อาจารย์แหม่มสวัสดีนะครับ โอเคพี่แผนสวัสดีครับคุณอ้อนะครับสวัสดีครับ Happy Birthday คุณอ้อเลยนะครับย้อนหลังนะ โอเคคุณปิยลักษณ์นะครับขอบพระคุณท่านประธานให้ความรู้ยินดีครับ พี่สำเริงสวัสดีครับ คุณนี่อะไรฮะคุณนีออนใช่ไหมอ่อนทีมอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับนะสวัสดีนะครับพี่น้ำมนต์ขอถามท่านประธานว่าคนเป็นไมเกรนทานถั่งเช่าจะดีขึ้นไหมครับนะ ส่วนใหญ่นะอันนี้ผมพูดภาพรวมนะส่วนใหญ่ดีขึ้น นะถ้าคนที่เป็นไมเกรนนะแต่ว่าเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนครับ มันอยู่ที่สาเหตุของการเป็นไมเกรนเหมือนกันนะไมเกรนมันมีหลายๆสาเหตุนะครับแต่ถ้าเป็นไมเกรนที่เกิดจากความเครียด คือแบบไม่รู้ว่าท่านกังวลเรื่องอะไรท่านเครียดเรื่องอะไรแล้ว นะครับทำให้ นะท่านเป็นไมเกรนขึ้นมาเนี่ยนะครับอันเนี้ยจะค่อนข้างยากต้องเรียนอย่างนี้ นะครับนะจะค่อนข้าง ได้ผลยากกว่าไมเกรนที่เกิดจากสาเหตุอย่างอื่น นะครับนะไอ้ปวดหัวเอ้ยเกิดจากการทำงานเกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับประสาทต่างๆอันเนี้ยง่ายกว่านะแต่ถ้าเกิดจากความเครียดอันนี้จะค่อนข้าง แก้ไขยากนิดนึงนะเพราะว่านะด้วยภาวะเครียดนะครับทำให้เกิดเป็นไมเกรนเนี่ยอันเนี้ยนะครับก็จะแก้ยากนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะถ้าไม่ใช่เครียดนะก็ได้ผลกันดีขึ้นแทบทุกคนนะครับพี่น้ำมนต์ นะครับ คุณมณีการสวัสดีนะครับ ขอถามท่านประธานอีกเคสหนึ่งครับนิ่วในไต เมื่อกี้นะครับนะโอเคตอบใหม่นะแต่เดี๋ยวเมื่อกี้ตอบไปแล้วตอบอีกรอบหนึ่ง <laughs> นิ่วนะครับนะก็มันจะเป็นก้อนนะครับเล็กๆแข็งๆเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วแต่นะครับนะถั่งเช่าช่วยอะไรบ้างถ้าคนที่เป็นนิ่วหนึ่ง นิ่วบางคนเวลาสแกนเวลานะซาวมาแล้วโอ้โหมีหลายๆเม็ดเลยเห็นข่าวล่าสุดเด็ก อายุเท่าไหร่อ่ะมีตั้ง40กว่าเม็ดเนี่ยเม็ดละเท่าเล็กๆเล็กๆเท่าก้อนกรวดเนี่ยแหละครับ เยอะมากนะครับข้อดีของมันหนึ่งนะครับนะมันไม่เพิ่มจำนวนสมมติว่าสมมตินะมี2เม็ด มันจะไม่เกิดเม็ดที่3อันนี้เล่าอย่างแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้ามี2เม็ดเนี่ยมันจะไม่เกิดเม็ดที่3ก็คือถั่งเช่ามันจะไป นะไม่ทำให้หนึ่งไม่ให้ตัวขยายตัวขึ้นแล้วก็ไม่ทำให้ไปเกิดตรงจุดใหม่ๆ นะนี่คือสิ่งที่ถั่งเช่าทำได้ส่วน จะหายไหมจะฝ่อไหมจะยุบไหมอันนั้นว่ากันอีกเรื่องนึงอย่างที่ผม พูดเสมอว่า นะมันอยู่ที่ร่างกายของเราด้วยว่าร่างกายเราแข็งแรงแค่ไหนนะครับร่างกายแต่ละคนแข็งแรงไม่เท่ากันนะครับนะวุฒิภาวะต่างๆนอกจากความแข็งแรงแล้วอาหารการกินที่เรากินการนอนการพักผ่อนมีผลหมดเลยครับ นะมีผลต่อหมดเลยในเรื่องของ นะครับนะการดูแลพวกนี้นะครับ นะคุณน้ำมนต์ถามว่าเนื้องอกในสมองทานถั่งเช่า มากเท่าไหร่ถึงจะดีขึ้นครับและฝ่อครับโอ้ เรียนอย่างนี้ครับนะสำหรับเนื้องอกในสมองก็จะมีขอยกตัวอย่างเคสสมาชิกเราแล้วกันนะครับก็จะมีของ ครูชื่นนะครับนะเป็นคุณครูนะครับชื่อนะคุณครูกัญญารัตน์แหลมจริง นะครับท่านอายุประมาณ60กว่าๆเกือบ70แล้ว นะครับก็ ไปเจอเนื้องอกในสมองนะครับจำขนาดไม่ได้1หรือ2เซนนี่แหละนะเพิ่งพอดีโชคดีตรงที่ว่าเจอเร็ว นะครับแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าให้แกผ่าตัดตอนแรกเนี่ยแกผ่านทริป เวียดนาม นะแกก็ยกเลิกครับนะแกก็มายกเลิกผมก็เอ๊ะทำไมถึงยกเลิกแกบอกอ๋อพอดี เป็นเนื้องอกในสมองคุณหมอผ่าตัดช่วงนั้นพอดีครับ นะช่วงที่ไปเวียดนามพอดีแกก็เลยโทรมายกเลิก นะผมก็เลยบอกว่าเอางี้ครับคุณครู นะยังมีเวลาอยู่ตอนนั้นแกแจ้งล่วงหน้าเป็นเดือนเลยนะเดือนกว่าๆบอกคุณครูพอมีเวลาอยู่นะ แล้วก็เพิ่งจะตรวจเจอใช่ไหมบอกแกเพิ่งตรวจเจอนะก็อย่างนี้ครับเดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวคุณครูก็อาจจะทานเยอะนิดนึงอัดเยอะหน่อย นะครับนะแกทานเช้า2กับวัน2เย็น2ก็อัดเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งเจอเนี่ยโอกาสฝ่อเนี่ยโอกาสยุบเนี่ยมันมีอาจจะไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเพราะแกกลัว
นะก็สิ่งหนึ่งที่ถั่งเช่าสามารถทำได้นะครับให้พวกเราเข้าใจแหละเนื้องอกจะเป็นตรงไหนก็ตาม นะงอกตรงโน้นงอกตรงนี้นะครับหรือเป็นซีสต์เป็นนิ่วอะไรก็ตามนะครับที่มันเป็นกลุ่มเป็นก้อน นะสิ่งหนึ่งเลยที่ถั่งเช่าสามารถช่วยได้ก็คือเขาเรียกว่า ยับยั้งไม่ให้มันขยายขนาดนี่คือนะตรงนี้ผมการันตีให้ได้นะแต่ว่าไอ้ฝ่อไม่ฝ่อว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ โอเคนะ สาเหตุอะไรบ้างที่มันจะฝ่อไม่ฝ่อหนึ่งร่างกายคุณแข็งแรงแค่ไหนเพราะร่างกายแต่ละคนแข็งแรงไม่เหมือนกันถูกไหมครับร่างกายแข็งแรงแค่ไหนอาหารการกินเป็นยังไงเพราะว่าไม่ใช่แค่เฉพาะถั่งเช่าเราก็ต้องทานอาหาร นะที่มันเข้าไปช่วยในการเสริมสร้างตรงนั้นนะเข้าไปช่วยร่างกายเข้าไปช่วยเซลล์เม็ดเลือดขาวเข้าไปช่วยอะไรต่างๆในการที่จะกำจัดเซลล์พวกนั้นออกเหมือนกัน นะครับนะก็อยู่ที่ร่างกายเราด้วยนะครับนะช่วยกันถั่งเช่ามันช่วยเต็มที่แล้วแหละ ผมมั่นใจว่าถั่งเช่ามันช่วยเต็มประสิทธิภาพที่มันจะทำได้ในร่างกายคนนั้นๆนะครับนะตัวเราก็ต้องช่วยเหมือนกันมันสองแรงบวกกันครับถั่งเช่าช่วยเราช่วย นะสองแรงแข็งขันนะครับช่วยกันนะครับนะก็จะเกิดผลลัพธ์ที่มากขึ้นนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันเป็นสมาชิกที่นี่นะคะ ก็ได้ทานถั่งเช่าไป แล้วก็คือที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แบบคล้ายๆเป็นซีสต์นะคะ แล้วก็มันก็ทานไปประมาณ2 เดือนก็ นิ่มขึ้นยุบลงแต่ก็ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าเป็นก้อนใหญ่มากที่ไหล่ข้างขวาเนี่ยค่ะ ก็แล้ว อย่างอื่นก็ตามมาคือสุขภาพ ก็ไม่เพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอน ทำให้เราแบบสดชื่นนะคะ ตื่นนอนมา
ในนามของบริษัท New Success World ขอเชิญทุกท่านที่รักสุขภาพ แล้วก็อยากมีรายได้ด้วยมาเป็นหนึ่งในครอบครัวของ New Success World ของเรานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ